แปดเก้าสิบปี มาจากเมืองจีนหกขวบก็อากงก็อุ้มมาแล้วเพราะว่าจะเลิกอยู่แล้ว ก็เป็ดโป๊ยเซียนต้มยำแล้วผัดตีนสูงต่ำมีหน้านี้หน้าเดียวมันจะมาตอนน้ำมาใหม่ๆเรียกว่ามาผิดเวลาไม่มีกิน ถ้าอายุสามสี่สิบขึ้นนะรู้จักหมดเด็กนักเรียนยังรู้เลยไม่ไม่รู้ว่ามันเรียกแฟนฉันเป็นเม่งชงแฟนเขาบอกเฮ้ยเม่งชงอะเตี่ยกูชื่อไทยแต่คนไม่เรียกกันเรียกกันเม่งชงเพราะเตี่ยชื่อเม่งชงเขาบอกว่าคนอดอยากเยอะแยะมึงกินทิ้งกินขว้างกินให้หมดถ้าสั่งเยอะ เขาบอกร้าน
ดูโบราณโบราณดี
โคตรโบราณเลย คนเขาไม่ค่อยทำหรอกเพราะมันมันยุ่งยากแต่จริงที่นี่เรียกกันผัดตีนใครเขาเรียกตีนอย่างกูไปมัวเรียกขาอะไรอ่ะชื่อร้านเม่งชงอ่ะไม่รู้จะภัตตาคารหรือว่าขายกันมาอย่างเงี้ยตั้งแต่รุ่นเตี่ยกรุงเทพมันมามันมีมาเรื่อยๆเหมือนสาวสวนแตงไปเหอะไปหาสาวๆไม่เจอมีแต่แก่ๆอยู่
แล้ววิไลไปไหนนะ
ไปอยู่กรุงเทพมีผัวไปอยู่กรุงเทพหมด นี่เจ้าของร้านเลยน่ะ ก็เตี่ยรุ่นรุ่นแรกเตี่ยเราตอนนี้ไปเปิดร้านบนสวรรค์แล้วเขาเสียอายุแปดสิบสองแล้วปีนี้ปีสี่ห้าตอนสี่ห้าเสียไงยี่สิบปี อยู่ก็ร้อยกับสองปี เตี่ยมาจากเมืองจีนเลยเพราะว่าจะเลิกอยู่แล้ว ลูกก็จะให้เลิกที่ว่าลูกค้าบอกขายก่อนได้ป่ะ ชงโภชนาแต่ว่าเตี่ยชื่อเม่งชงคนเรียกเม่งชงจนติด ร้านเก่าอยู่ข้างในก็ห้าสิบกว่าปีไฟไหม้หมดแล้วไปเช่าเช่าอยู่ข้างวัดแล้วออกมาอยู่นี่ แต่เก้าสิบปี ถ้าอายุสามสี่สิบขึ้นน่ะรู้จักหมด เด็กนักเรียนยังรู้เลยแต่อะไรเปล่า มันมันจำมันจำไม่ไม่รู้ว่ามันเรียกแฟนฉันเป็นเม่งชงแฟนฉันบอกเฮ้ยเม่งชงมาเตี่ยกู เขาบอกร้าน
ดูโบราณโบราณดี
โคตรโบราณเลย วัยรุ่นมันไม่นั่งละ เป็ดพะโล้ออเดิร์ฟแล้วก็ต้มยำสามอย่างนี่แน่นอนแต่ถ้าคนพื้นที่อะไรเปล่าก็เป็ดโป๊ยเซียนต้มยำแล้วผัดตีนสูงต่ำ ผัดคะน้าใส่กับตีนไก่อ่ะ เอาตกลงสี่อย่างก่อน ต้มยำนี่เอาสายยูนะมีหน้านี้หน้าเดียวหน้ามันมาพร้อมปลาน้ำเงินปลาแดงจะมีตอนหน้าน้ำเยอะเรียกว่ามาผิดเวลาไม่มีกิน เพราะปลาผักไห่เนี่ยปลานาแท้ถ้าไม่ใช่นาแท้แกงจืดไม่ได้ คนเขาไม่ค่อยทำหรอกเพราะมันไอเนี่ย มันยุ่งยากหลายอย่าง แต่จริงที่นี่เรียกกันผัดตีนเขาใครเขาเรียกตีนกันกูไปมัวเรียกขาอะไรอ่ะ สูงต่ำหัวตีนปีกอ่ะหัวตีนหัวคอไก่กับตีนไก่คอเป็ดกับตีนเป็ดอ่ะ แต่ที่นี่เขาเรียกกันสูงต่ำเมื่อก่อนอยู่อยู่ชายน้ำฝั่งโน้นก็ตะโกนเม่งชงผัดตีนของผู้ใหญ่บ้านกำนันมีไกลๆก็จะสั่งเนี่ยพวกปลาพวกคนที่อื่นจะสั่งพวกปลาแล้วก็สั่งไอ้จานเนี่ยเห็ดกระดุมน้ำแดงแล้วพวกคนจีนจะชอบสั่ง ไม่รู้จะภัตตาคารหรือว่าขายกันมาอย่างเงี้ยตั้งแต่รุ่นเตี่ยแล้วก็หลักๆก็ขายข้าวต้มเครื่องแล้วก็พวกต้มยำผัดตีนพวกเนี้ยข้าวหน้าเป็ดหน้าไก่กรุงเทพมันมามันมีมาเรื่อยๆ เพราะว่าเขาไปทำบุญก็จะมากิน ไก่คั่วเกลือจ้ะ
ป่ะ อ่าร้อยยี่สิบ
ห้าสิบบาท
อะไรนะสิบบาท
ตีนไก่เนี่ยอันเนี้ยต้มยำปลาสายยู เนี่ยเหรอร้อยยี่สิบ
เป็ดพะโล้เป็ดพะโล้อันนี้ต้องเกินร้อยแน่นอน
เป็ด ร้อยสามสิบ ไก่คั่วเกลือร้อยหนึ่ง ไม่เอาเขาไม่ห่อกลับนะเตี่ยจะด่ากินทิ้งกินขว้างเขาบอกว่าคนอดอยากเยอะแยะมึงกินทิ้งกินขว้าง ต้องกินให้หมดถ้าสั่งเยอะ ชื่อร้านเม่งชงอ่ะตั้งอยู่ปากทางวัดโพผักไห่จ้ะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแต่ว่าพร้อมตอนสามโมงเช้าจ้ะตอนนี้ปิดเร็วขึ้นมาหน่อยเพราะ ลูกจะให้เลิกซะด้วยปิด หกโมงครึ่งทุกวันจ้ะ